กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่ภายในและก็ต่างประเทศเนาะแม่สมหวังก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่สมหวัง Channel เนาะทุกคน โดยมื้อนี้ก็แม่สมหวังก็ได้มาบ้านโคกประหวายเนาะมาเฮือนอันผู้เพิ่นเกิดเหตุ ไฟไหม้ไฟคอกลูกลูกเพิ่นเสียชีวิตคาเถียงนาเนาะทุกคนมื้อนี้ก็แม่สมหวังได้เดินทางมากับสาวสมหวังกับบ่าวไซโย มาสัมภาษณ์เพิ่นแล้วก็มา มาถามไทยเพิ่นเนาะ โดยว่ากุปาสาเหตุมันเป็นมาจังใดเนาะ เดี๋ยวแม่สว่างจีพา FC เข้าไปเบิ่งไปชมไปถามไปไทยนำกันเลยเนาะทุกคนไปเลย
โดย
อ่าผู้นี้ได้สะ
โอ้ยจ้ะ
ไอ้ญาติญาติญาติพี่น้องนะเนาะ
ญาติพี่น้อง
อ่าโดยโดยโดย
น้องพ่อ
สบายดีเพิ่นสุขสุขคนอยู่ที่
สบายดี
เออโดยเนาะพ่อพี่น้อง
เป็นพี่น้องบ้านใกล้เฮือนเคียงกันมาลิ้นน้ำกันมาอบอุ่นเพิ่นแหละ
อ่าแม่นแน่เนาะ
อืม
มาให้กำลังใจกัน
แม่กำลังใจ
โอ้อันขออนุญาตถามที่ไปที่มามันเป็นแนวใดเหตุการณ์
มีฝันก่อนบ่หรือแนวใดติ
เหตุการณ์ก่อนอื่นเบิดก็ขอขอเล่าก่อนพี่น้องก็คือเหตุการณ์ชีวิตเพิ่นน่ะคือนอนอยู่หน้าบ่
นอนอยู่
นอนอยู่หน้าแหละไฟไหม้เถียงนะ
นอน
โอ้
ก่อนก่อนนั่งกะว่าสิเฮ็ดกิน
เฮ็ดกิน
ว่าจะกินตำข้าวเบื่อข้าวยังนี่แหละลูกมันมาแอบลูกว่าจากนอนว่าจะเก็บไว้ก่อนบ่ทันได้ตำเนาะอาจารย์นางสิคงไปซื้อบ่ทันได้ตำ
โอ้โดย
บ่ทันได้ตำลูกเดี๋ยวลูกมันนอนมันแล้วเอาไปกอมนอน
อืม
กอมนอนก็มาตำยานางแล้วก็แกงผักกะเล็กเรียบร้อยก็แม่ก็กิน
อืม
กินแล้วก็เดี๋ยวเบิ่งลูกก่อนนะคือว่านอนคลออยู่เออนอนกินข้าวแล้วเรียบร้อยแล้วลงไปตักน้ำตักน้ำหาบนึงก็มาเที่ยงแล้ว
ได้
มานี่
ไว้
ชอมึงลูกก็ยังจะม้อยตะเกียงกับมึงมองมันแล้วว่าท่านได้นั่นเนาะแม่สิลงไป
แม่มานั่งที่ก็ได้นะ
แม่ตู้น่ะบ่
ตอนประมาณ
แม่ตู้ใหญ่นะยังไม่แม่ตู้ใหญ่ยังไม่
เสียงเพิ่นก็บ่อยากดังปานใดเนาะพ่อพี่น้องยันพ่อพี่น้องบ่ได้ยินนำ
เข้าใจเข้าใจ
คือลูกเจ้าน่ะจักปีคนนั้นน่ะ
สองปี
สองปีหกเดือน
สองปีหกเดือนบ่
แม่นแล้ว
เออก็คือเจ้าบ่ได้อยู่นำเพิ่นบ่หรือว่าจังได
บ่ได้อยู่ออกเรือนผัวผัดว่า
ไปตักน้ำ
เป็นข้าวปลา
ตักน้ำหกพักตักน้ำตักหกหมึก
แล้วพ่อไป
พ่อไปทำงาน
พ่อไปทำงานอยู่ทางไทยพุ
เออยังไม่หมดเดือนดอก
หาก็ลง
ไปทำงาน
เข้าก็ได้นิดๆหน่อยๆนั่นเขา
เขาก็ได้ได้คิดอะไร
ลงไป
อ่าบัดยามเฮ็ดไร่ไถนานี่ไผไผเฮ็ดให้
ขึ้นมา
ผัว
พอได้เงิน
ขึ้นมา
พอได้เงิน
ผัวผัวขึ้นมาแต่ฝั่งไทย
โดย
โอ้
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วแล้วก็อ่าผัวเพิ่นก็กลับลงไปทำงานอีกคือเก่า
โอ้เที่ยวไปเที่ยวมานะเนาะ
เดี๋ยวมา
ไม่ว่าฮ้อน
ได้นิดหน่อยพอได้ซื้อนิดหน่อยบ่ได้หลาย
แล้วเขา
เพิ่น
มันบ่มีเลย
เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่จังหวัดหยังเพิ่นเทื่อพี่น้องเพิ่นเนาะ
บ่ได้สั่งถาม
บ่ได้สั่งถามเพิ่นบ่
มาเพิ่นมื้อวานเพิ่นก็เพิ่นก็ให้เพิ่นก็บ่ได้ฝากอะไรเราเลยเพิ่นแบบเครียดมาเห็นแบบบ่เห็นลูกเองนะ
โดย
แบบเสียใจแล้วว่าเสียใจ
โอ้ก็เสียใจนะเนาะเฮาเสีย
โอ้ย
สูญเสียคนที่ห่างไปว่าจังซั่นซะเพื่อสิเลี้ยงอ่า
ใหญ่จะ
ลูกไผไผก็ฮักว่าจังซั่นซะ
เห็นอยู่
เข้าใจ
โดย
อืม
ใต้ตะเกียงไว้บ่
ใต้ตะเกียงนั่น
ที่ใต้สองเนาะ
น่าสิเป็นแมว
ตอนตอนตอนแรงๆบ่คือใต้ตะเกียง
อาจว่าเจ็ด
แล้วก็ได้กินข้าวแม่นะพลคน
โม งไปเลย ตาแปดนะอันตา
น้องสาว
เขียนมา
น้องสาวตาบ่ทันได้กินข้าวซ้ำน้องสาว
บ่าวของเขียนผู้ดีมาเลย
เถียงกันเรื่องเห็นกันมันก็อยากมีต้น
มันบางเลย
กำลังสลัวสลัวว่าซั่นซะ
เถียงน้องก็แบบเพิ่นขังในลมมันพัดนี่ ต้องเอาแพตังขังหอบ
ไม่ต่างขากระตา
บ่มีแบบไม่แป้นขังบ่ก็เถียงกัน
บ่มี
บ่ไม่เหี้ย
อ่าไม่เหี้ย
แอมผาไม่เหี้ยแห่งลูกไว้เลยผาไม่เหี้ย
เออติดว่า
แม่ เป็นใบไม้เนาะ
ตั้งแต่ต่างขาว
บ่
นี่อยู่ในลูกนอนนี่เสื้อสองเครือนี่ทั้งเทิงก็มีเสื้อ
ผากระตานได้สว่างบนห้องผาไม่เหี้ย
มีแพตังสองอันขังห้องคำบ่ขังบ่ได้ลมตี
นั่นแผ่นตังมันก็หยาดยาวๆเยอะเนาะ
แห่งไวแล้วเนาะ
ผัดบ่มีไฟตักเล็
เออไปไปหดพัง กลับมาหาที่นี่ยังที่สอง
ตามมันน่ะสันนิษฐานเบิ่งนี่มันมันใหม่หยังก่อน
น่าสิเป็น
ไม่
ยันแมวขึ้นกระสอบข้าวเลยนี่เนี่ยมันเต้นลงเคยเห็นมันเต้นเลยเนี่ยมัน
ไปตั้ง
จะลงใส่ตะเกียงเนี่ยมันคว่ำมันนี่น้ำมัน
อืมเถียงเรามีแมวพร้อม
จิ้นมานอนนี่มานอนสิตั้งตะเกียงเนี่ยนี่ไปสิกระสอบข้าว
เลย
แต่น่าสิเป็นแมวนี่ยันลงมานี่แต่มันก็พอ
ไปเนาะ
น้ำมันไหลก็มันได้
วาบแล้ว
น้ำมัน
ใส่มานอนเนี่ยเนาะ
น้ำมันน่ะ
แม่นแม่นแม่น
อืม
ลมพัดอีกแห้งไวเลยบัดนี้
ติ้วใช้แพ้ตังเองแห่งยันยาว
เอามุ้ง
แม่ออกกลับมานะแม่เห็นนะไอ้ที่ยังว่าทำไมจะเห็นทางแล่นไปแล้วก็เห็นไฟลุกลุกไปลูกเอ้ยลูกตายแล้วยอดไปลูกเอ้ยแม่อยู่ไหนเนี่ย
ๆเออ
การลมที่เกลือยุงหยายุงตองเลย
บ่ได้ลูกนะไปมันใหม่
โอ้ยตายแล้วลูกตายแล้วพ่อแม่เอ้ยมาจอยแล้วมันเมืองเอ้ยให้ไปกลางคืนไปใต้โคมไปบืนไปตัวที่แต่ผู้เดียวนะนอกมาไล่จ้องอะสิไปมามาดึงก็อยากสิไป
ไปไล่เอา
อืม
ภูมิใจเด้ยอดลูกเด้ให้
แบบคาดบ่ถึงเนาะ
กับขอย่านแม่มันลูกกับไพ่ตายกับบัดนี้ได้บัดนี้
เออเออ
เสียงก็จ
แม่นแหละ
อ้าวมันลุกเนาะขี้ฮอดแฮงเนาะ
ที่ฮอดลูกกี่จ้อยโอ้ยเคยอยู่เคยอย่างสิอยู่กับผาเด้แม่สิอยู่กับผาเด้ลูกเอ้ยไอ้จน
อันอันตอนมันใหม่นะบ่มีไผว่าขึ้นไปซอยแบบขึ้นไปเอาเครื่องเอาหยังไปเทิง
มันลุกแล้ว
ไฟมันบุกมาแล้ว
ก็เห็นก็เอาบ่ได้
น้องน้องผู้เถียงนั่นน่ะได้ยินเสียงไห้สามหมาก
มีเสียงอันลูกเจ้าให้น่ะติ
โดย
แก้แม่ได้ที่มันไฟที่มันใหม่
แม่บ่เอา
โดย
แต่ว่ากลับมากับคนพักน่ะไห้ได้ยินกูเทื่อเวลาไห้น่ะคนพัก
โต มันใหม่ล่ามเขาแล้วมัน
มื้อนั้นน่ะไห้บ่ได้ยิน
มันหายแห้งมันก็ตายแล้วหมด
ได้ยินแต่น้อง
มันหักเขาเลย
น้องอยู่เถียงแบบประมาณจะมีได้เดียวกัน
อืม
แต่น้องน้องเข้าใจว่าเอื้อยนี่มาเอา
อืม
จริง
เนาะ
ลานแบบไพ่มันใหม่มันจิตใจ
มันปบนะเนาะอืมอืม
จ็บ
กิ่งไปก็
กิ่งเกลือก
กิ่งเกือกเรื่อยๆน้ำเสียงนะ
อ้ออันน่ะผาไม่เหี้ยนอน
จนตายจนแก่วะ
จนโปกจนยังไง
โอ้
ของก้นปลูกจังเบิดมือตีมือเป็นไปเอาแล้ว
พอมาก็จน
บ่าวชโยก็หด
พอมา
หดหูใจขนาดพ่อพี่น้องฟังเหตุการณ์เพิ่นเล่านี่เนาะ
แม่นแล้ว
แบบไม่ยังกระซูนเสียนะแบบทั้งเสียลูกทั้งเสียของแบบทุกอย่างนะ
ของบ่ทุกอย่างได้ข้าวน้ำเสียผ้า
ข้าวสอบเสียเลยข้าวสารก็สอบยังเสียไปเลย
ข้าวสารก็เบิด
เพราะว่าเพิ่นนอนหน้าประจำ
มันน่าประจำไปสามสี่ปีแล้ว
ตู้ ตู้ลอยมันเฮาชุบมัน
โดย
ใหม่หมดเลยเพราะว่า
มีมีอันสิ่งของที่สำคัญแฮงบ่ที่โตสูญเสียไปภายใน
ก็มีเขา
มีข้าวมี
หลักๆก็มีแต่ข้าวบ่
มีเขามีลูกแล้ว
มีลูกแล้วสำคัญ
ยันยันว่ามีสิ่งของที่แบบอันอื่นอีกนะ
มีเงินจักมัดจักหยังทำนองประมาณนี้บ่
เงินมีหยัง
เพิ่นยืมเขาว่าจะเอามาให้
เขา
เขา
คนทุกข์มันบ่มีหลาย
เออ
เราบ่มี
บัดไฟใหม่ซ้
เออ
ไฟใหม่
ถ้าว่าคำคองแกงน่ะบ่มีดอก
คนทุกข์แล้วจะเฮ็ดไปกลางคืนนั่น
เออจังเฮาจังไปหาฮดพักคนหญ้าเนาะแม่นแหละ
คนมีนะ
เคยไปได้
คืนน่ะคนมีเอาฮอตไผคือหมู่เลย
แม่นแหละโซลาร์เซลล์แหละ
ไปเก้าโมงสิบโมงไปนอน
โดย
ยากแล้วจะได้ไป
ไปหา
อ่า
เอาลูกใส่ล่อไปหาพื้น
โอ้เจ้า
ลงเตาเลยเทื่อสองเทื่อสอง
เอาแบบนี้
ก็พอมาเสียค่าอาหารค่านี้
น้ำบ้านน้ำเมืองเนาะ
เอาพื้นผัวกับเพื่อสิสิ้นเดือน
หาไป
ก็มาหาซิก็บ่ได้กิน
ยังบ่ได้
เนี่ยตัวเองเป็นหัวหน้าครอบครัวก็ต้องหา
กินมา
เอาเอามาหาบ่ได้กิน
ผัวเดียวเมียลูกน้อยนะนี่
ปลูกผักปลูกหญ้าครับตั้งแต่พ่อบ่ได้ซื้อไอ้บักพริกเจ้าก็ซื้อแป้งนัวเจ้าก็ซื้อปลาแดกเจ้าก็ซื้อจะเอาอันมาแต่ไสนี่ครับปลูกกับพ่อก็ได้ซื้อกี่กันนะ
ตอนนี้ก็จะขึ้น
เขาก็เป็นคนบ่มีคนมีเงิน
โอ้ยแกลูกไปหาสิตกเนาะ
คือลูกเจ้านี่มีจักคนมีผู้เดียวนี่บ่
สอง
ผู้เดียว
เอาเอาผัวบ้านนี่นะ
โอ้มีมีผู้ใหญ่อีก
มีผู้ใหญ่
เอาแน่
โอ้จักปี
ใหญ่ลูกพ่อนะ
มันเช้ากลัวแล้วบ่
อ๋อ
ไปฮอดเช้าได้ไหม
เดือน
เช้าบ่
สิบแปดปี
นะ
เนาะ
เพิ่นเอาเอาเมียแล้วไปอยู่กับเมีย
เอาเมียไปอยู่กับเมียมัน
บ่ได้มาอยู่กับเจ้าบ่
อืมไปอยู่กับเมีย
โอ้ โดยโดยเนาะพี่น้องก็คือทาง
ยังว่าฮอดเช้าเอ็ดเจ้าอย่างนั้น
คือทางเพิ่นอยู่กับลูกสองคนแม่นบ่ตามที่ทางเหตุการณ์นี้นะเนาะว่า
อืม
นั่นแล้วก็ป้าลูกไว้เขาโลอยู่โอ้ย
ส่วนผัวก็ทำงานอยู่ไทย
ทำงานไปกัน
พอได้พอได้จ้ะ
เสียใจจังเนาะ
ได้ยินข่าวลูกแล้วก็กลับขึ้นมาบัด
ลูกกลับขึ้นมา
ไปบ่พอรถเดือนเนาะ
ก็คือบ่ได้เอิ้นให้คนอ่าในหมู่ใกล้ซอยอยู่บ่
ญาติพี่น้องแม่
เออน่ะมันลุกแล้ว
มันลุกแล้วเอาบ่ทันแล้ว
มันลูกหมู่แล้ว
เบิ่งบ่แหละ
โอ้
มาเลยมา
เสื้อทั้งสองเครือทั้งทั้งก็อยากยาวยาวผ้าห่มผ้าแพร
พอได้แต่ ใหม่เบิดแล้ว
เขาเป็นน้ำ
ลงมาเลย
ยังกะโพงเบิดประตูนี่
รถไถรถจักรอยู่พื้น
น้ำก็อยู่ไกล
น้องเคยเข้าไปเอานาไผใหม่ไปจุดจุดไปจุดไปจุด
หมา
มีแต่
คอยเอาเชือกผูกรถไถออกมา
เข้าทาง
ใหม่
โพงเบิด
พัดลมมันแล้วก็ใหม่ตา
โอ้รถรถไถบ่
รถไถเนาะ
ดึงรถไถออก
รถจักรก็เอาออกมาได้อยู่บ่
รถจักรเอาออกมา
ได้ได้ให้เป๊ะเสียไปแน่
บ่เชียร์ไปได้ได้เขามันเขามันขาดศูนย์มันนี่แหละ
ดอกกระแจแล้วยังไม่ติดเขาติด
ต้อง
ยังไม่ติด
มันใหม่แล้วจังซี่ได้
ตอนตอนกลางคืนพันหยังอยู่บ่
บ่
คืนคืนที่มันทันได้เกิดเหตุนะ
บ่ได้พันแม่บ่ได้พันหยังมีแต่พ่อกับแม่ตากระตุกนี่
เออพอพอตู้ก็ไม่ตู้พี่
ตายนะ
อื
มือมันสิตายโลดนะ
ม
ตากระตุก
ตาขมิ้น
โอ้ตาตาขตาขมิ้นนะเนาะ
สิสั่งเด้
บ่ได้ว่าบ่เท่าพันเพราะว่า
เออ
เอาหมู
พ่อผัดมือมันชินดับผัดพันมาคนเผาหมู
อืม
เผาหมูผัดเฮ็ดคือบ่ใหม่ปานใดก็โจะอยู่นะ
มันคือกัน
เออ
เข้ากันกับหลานน้อยนะ
เข้ากันเลยกับหลานน้อยเนาะ
บ่ได้ไหนๆว่าเด่นว่า
เอานี่ก็เป็นกระโจกเนาะ
เออ
แบบมันกองมันขึ้นเด้เห็นแต่
โคขึ้นใหม่
แบบ โค้งขึ้นเห็นแต่นิดหน่อยแบบแข้งขามันก็อันนั้นเบิดเลยเด้เห็นหน้า
หัวมันนั่นเองเขาว่า
เห็นหน้าเห็นนั่นเลยแหละเห็นแขวยิ่งก็ย้อยอยู่ว่าป้ามาสอนฟังแล้วก็โอ้อีบาปหลานนี้
นั่นแหละกันยินฟัง
มันเป็นมา
เอ้ยน้องว่าบ่อยากได้ยินตัวเองบ่มา
บ่คิดว่ามันจะเป็นแบบที่แรกก็ว่าคนเคยแบบเฮ็ดเวียกกลางคืนนำแบบว่า
อืม
เคยป้าเนาะเราแบบเคยไปแบบเพิ่งเอาไปหันไปนี่เด้
หมู่เว้า
หมองเจ้าเคยไปก็อยากไปก็เพราะว่าได้แบบช่อยแบบเพราะบ่ได้ชื่อคือว่าว่าแหละ
มักพริกหลายส่วนหลาย
โอ้พริกสามสี่ส่วน
มันบ่หลายดอก
บักพริกก็บ่แม่นสวนเดียวได้สี่สวน
อืม
บ่หลายดอกชวนสิบเช้านี่แหล้วประเทศชวนน้อย
เดียวเฮ็ดเนาะ
ไม่ไม่ไปฮอดสวนสวนพุ่น
บ่แล้วว่าเราไปฮอดบักเพชรนั่นน่ะสี่สวน
ว่าเนาะ
เอออยากเฮ็ดหลายเวียกเอิ้น
มันนี่มันมีที่ชวนไปจากคนไปกลางคืนน่ะชวนนู่นตอนเช้าจะอาสามชวนน้ำลัง
อืม
แต่ว่าสิเฮ็ดเวียกอีกแนวอื่น
เพราะว่าอีแช่ตอนลูกนอนได้นะแบบนี้แล้วก็พาไปเฮ็ดเวียกเนาะ
สิพาไปหาพื้นมาลงเตาแบบที่ได้
โอ้
เฮ็ดเตาอีก
เฮ็ดเตาอีกเราก็ลูกน้อยนะ
อ่า
พากันลงเตาเบิดไป
คำเฮ็ดบ่ได้กิน
มี
โดย
เฮ็ด
เขาบ่ลงเตาก็บ่มี
คือแบบเผาถ่านนะ
ต้อง
เผาถ่าน
ปลาเนาะ
ต้องลำบากต้องได้กิน
ตอนกลางเว้นแล้วอองลูกไปตัดฟืน
ต้มขนมพอได้
ลูกมา
ต้มขนมกับผักน้ำมูเวลาหมูไปบ้านกับแป้กับผักไปเสียพันพอได้มาให้ลูกกิน
โดย
กำมาหาบ่ได้ลูกก็อยากกินลูกก็ไง
เห็นลูกได้กินเฮาก็ดีใจแล้วเนาะ
เห็นลูกอยากให้กับแม่กับหาลำบากอะอดทน
แม่
เพื่อลูก
โดย
ลูกที่เจ้าสูญเสียไปนะผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชาย โอ้ย
แม่น
โดย
ชื่อ
อ่ะบ่ขอถามนะเพราะว่ามัน
อืม
มันเป็นอุทาหรณ์ไปแล้วว่าจังซั่น
โดย
พี่น้องมันจักสิว่าจังได
ใครก็บ่อยากให้เกิดเนาะแม่นคำย้อนเวลาไปได้แล้วฮอดบ่ไปฮดหมกเพชรพู้นแหละ
นั่นแหละที่ป้า
คันรู้จักสินะบ่ไปแล้ว
เป็นหมา
เออ
เนาะมันใส่แนมเห็นดอกว่า
บ่มีผู้ใด
เกิด
มันบ่คิดว่ามัน
บ่มี ใจเด้
แม่น
ว่าก็บ่เจตนาว่าสิให้ลูกเป็นจังซี่แบบมันก็แบบว่าแล้วก็แบบเข้าใจง่ายๆคือเว้านะก็บ่คิดว่ามันสิเป็นจังซี่นะ
อุบัติเหตุเนาะเขาบ่มีไผอยากให้เกิด
เป็นแบบอุบัติเหตุที่แบบยิ่งใหญ่แฮงเนาะ
ใหญ่
ที่แบบสูญเสียคนที่ฮักไปแล้วก็
ทรัพย์สิน
ทรัพย์สินพร้อมบ่ว่าจะเป็นรถไถรถจักรอีก แล้วก็ข้าวอีกหลักๆก็ข้าวเนี่ยพี่น้องเนาะ
ลูกแท้
หลักๆก็ลูกแหละกว่าหมู่
เอาว่ากันแค่นี้ยังคนนึงเนาะ
เออว่าเรื่องทรัพย์สินบ่
คนน่ะแล้ว
คันมาแนวสิ่งของยังว่าบ่ช่วยว่ะ
โดย
คนเอาบ่ได้
ใครก็ช่วยบ่ได้
สิ่งของหรือว่า
หดหู่ใจ
เป็นหมอเป็นหมอเป็นแองเป็นหยังก็เด้อ
เอาหน้าลงช่วยเขากินได้
เห็นบ่พี่น้องอ่า
เคยเห็นแต่บ้านอื่นเพิ่นสร้างเพิ่น
เคยเห็นบ้านอื่นกะบ่สู่มีมีแต่ไฟไหม้เถียงแล้วก็ไฟไหม้ข้าว
มีแบบ แบบคนแบบยังบ่
เออเออแม่นบ่เคยบ่อยากปานใดอันมีคนเนาะ
แม่น
เออ
นัก
อันนี้ถือว่าแบบเป็นครั้งแรกที่ได้เห็นพี่น้องแล้วก็ได้ฟังเหตุการณ์ที่เพิ่นเล่ามานี่ก็พอสมควรในสาร
แม่น
ดีใจแฮง
แม่นแล้วก็
มานี่
ก็คือเราบ่ได้อยู่ในเหตุการณ์เนาะพี่น้องก็คือฟังตามเพิ่นเล่ามานี่ก็ถือว่าแบบ
เพราะว่า
โหดเหี้ยมขนาด
แต่ก่อนเคยแบบแมวมันเคยเต้นลงนั่นน่ะจะเป็นแมวมันหยอกกันเด้
แม่เนาะหลายโตบ่
สองเขาก็ว่าลูกมาจะว่ามันลูกตะเกียงหินนะมันมันบ่แม่น
เนาะบ่เห็น
มันตื่นมาแต่เก้านี่ต้องไทยไทยไทย
เก้าให้
คำว่าใต้ไผ่มันสิบ่เห็นหูไหม
อืม
มันลุกมาแล้วมันให้อยู่กลางมานอนเลยแม่ได้ยินเสียงแม่เชื่อต่อว่า
สิเป็นเนาะ
ลูกแม่มาแล้วแม่ตักน้ำมาแล้วแม่สิไปเอา
อืม
ไทยห้องหาแม่เอ้ยแม่เอ้ย
นั่นแหละ
แม่ก็ห้องตอบรถเมื่อนั้นบ่ได้ยินเสียงบ่ได้ยิน
ไม่หยังเด้
ที่นี่เลย
แต่ว่า
เว้าเว้าได้แล้วบ่
ว่าได้เกี้ยง
เกลี้ยงเลย
ปากเกี้ยง
มือสิไปจาก
แม่เอ้ย มาแล้ว
มึงสิไปจ้างแม่น่ะ
ไปบ้านแต่
อยากไปหาเงิน
แม่เอ้ย
มันว่าน่ะ
มึงเพิ่นสิไปจ้างแม่น่ะอยากไปหาเงิน
อื
เฮาไปหาเงินจะลูก
ม
อยากไปหาเงินนำพ่อเชียนเฮา
เออ
แม่ก็ว่าใหญ่เป็นบ้าวก็ลูกเอ้ยจังไป
อืม
ย่าว่าแล้วก็แม่เอ้ยเฮาน่ะอยากได้เสื้ออันนี้เด้มายุบเชือเชือเอื้อยเชือนี่จะขี่ปะนะ
อืม
มายุบเชือตามน้ำว่าหาลูกนุ่งเสื้อนี่บ่บัดโตเพิ่นอยากนุ่งแล้วบ่ได้นุ่งให้ไปนุ่งเสื้อชกตัวอื่นให้
อื
เพิ่นนุ่งเสื้อตัวนั้นแต่มันบ่มีชิปได้ชิปมันตายมันนั่นแหละแม่ก็บ่อยากนุ่งให้เอาเสื้อซบลงแล้วก็ขึ้นไปก้อมนอนนั่นแหละ
ม
เจ้าของสิ
แล้วก็คิดว่ามันสิเป็นจังซี่เสียใจ
เสียใจหลาย
เป็นบ่จักความเสียเว้า
ขอแสดงความเสียใจนำเลยเนาะเสียคนที่รักไปจังไดก็สู้ๆนั่นแหละเนาะเออสู้ต่อไปอ่าเป็นกำลังใจให้
มันบ่มีความน้ำว่าเออเพิ่นคือกันบ่นะเอาเรื่องนี้นะ
มันบ่มีใครอยากให้เกิดดอกเรื่องแบบนี้
มีไผอยากให้เกิด
เห็นอะไรมันเกิดมาแล้วก็
เกิดมาแล้วพระเจ้าคงสิเว้า
สู้ต่อไปนั่นแหละเนาะบ่ให้ท้อแท้บ่ให้คิดหลายเนาะแบบมันถือซะว่าแบบเป็นอุบัติเหตุแล้วก็อ่าเป็นอุบัติเหตุครั้งยิ่งใหญ่ที่แบบสูญเสียคนที่รักไป แม่น
เขาจะประกายก็เพราะ
ทางสาวสุวรรณมีหยังเพิ่มเติมบ่
เราจะบางยังคิดเศร้าอยู่
เนาะมันหดหู่ใจขนาด
แม่
ตายไปแล้วแม่ตายไปแล้วแล้ว
แม่ตายแฮงบ่ได้หยัง
ยังรักษาอยู่สิไปบ่ดูเนาะ
ให้ลูกก็ตายนำลูกมันก็บ่แม่นว่า
มีแต่ว่าพยายามลงใส่บาตรแล้วก็เฮ็ดบุญเฮ็ดหยังไปให้เนาะอ่าให้เพิ่นได้อยู่ดีกินดีอ่าแม่น
จันทะ
ถ้ามีชาติหน้าก็กลับมาเป็นลูกเจ้าอีกอ่า
ลูกไว้คือเก่า
คือเก่าเด้เนาะ
ไว้คือเก่า
ความแบบเป็นตาแพงความเป็นอ่าขี้ดื้อว่าซั่นซะเนาะ
คนน้อยนะ
อ่า
คนน้อย
อายุก็สองสองปีบ่
สองปี
สองปีหกเดือนแล้วพ่อพี่น้องเกือบสามปี
ได้เดือนหกจะมาในสามปีเต็มพอเดือนหกจะมา
เลยอีกเดียวนึงเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ว่าเป็นเบิดจักบ่เลย
ลูกถึงเดือนเดือนเนาะ
เอาเป็น
เกี่ยงใช่ซะเนาะกะบ่หน่อยบ่หลายกะน้ำจิตน้ำใจเด้อ
จ้าอยู่ดีมีแรงเด้อให้ร่ำให้รวยให้ร่ำให้รวยบ่ได้มาช่วยคนทุกข์คนยาก
อืม
ได้
มีโด่งดังแน่ติ
ให้โด่งมาดังให้ร่ำให้รวยอยู่ดีมีแรง
โดย
ไว้ชื่อประเด็นเป็นนัวแน่เนาะ
เออฮะ
โอ้ย
ท้อแท้ว่าอย่างซั่นซะ
ต่อไป
โอ้ย
ต่อไปเฮ็ดจังไดมันเกิด
เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆเนาะซอยกัน
เป็น
อันนี้ก็เป็นทางชาวสว่างเพิ่นซอยเด้อ
ชาวสมหวัง
ชาวสมหวังเนาะ
สมหวังสมหวัง
เออ
ก็เป็นน้ำ
สมางบ่
ชาวสมหวัง
สมหวัง
ชื่อก็งามน้ำก็คองเนาะ
นี่ก็เป็นทางสาวสว่างถ้ามีแนวใดก็สิมาอ่าแจ้งเติม
โดย
อ่าหรือว่าอ่าอยากมีผู้ที่ช่วยเหลืออ่าบ่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งเสื้อผ้า
แล้วก็เฮาก็สิมาอีกเนาะ
โดยก็สิมาอ่า
ถ้าเอื้อยน้องพากันให้มาแล้ว
มาอีก
เอามาให้คือห่วงและ
ว่าบ่ได้
ยังแต่แบบที่ถามว่าเพิ่นให้แล้วบ่หมอยังแต่นั้น
บ่มีเชียงเรา
อืม
เป็นมาถามมันมีเชียงมันเว้ามัน
หมอแกง ออกมาเต็งก็ว่า
มีแต่น้ำตา
ว่า
บรรยายออกเป็นน้ำตาไหลว่า เสียงเขาเว้าบ่ออกว่าซั่น
น้องคนนั้นเราบ่ได้ออกบ่มีเสียงจังนี้
อันผู้ปากบ่ออกแล้วก็น้องบ่น่ะเออ
น้อง น้อย
เออเออเออเห็นอยู่นั่งเฮียงกันปากบ่อยากออกแล้วก็
ดังว่าว่าจะชื่อได้แล้วคอ
อ่า
ห้องแล้วห้อง
ให้แล้วมันกอง
ให้โอ่ง
อ่ะ
คอมันเนาะ
ไปแล้ว
อ่า
โดยจั่งใดก็สู้ๆเด้ออ่าทางสาวสว่างเอื้อยมีหยังเพิ่มเติมบ่
โดย
ก็ให้เพิ่นสู้ๆหั้นแหละเนาะ
นะ
โดยอืม
เราก็อย่าไปคิดไป
เนาะ
เป็นกำลังใจ
ท้อแท้ใจ
ว่าอย่าคิดท้อแท้
ให้เนาะ โดย
เฮ็ดจั่งใดมัน
โดย
คิดว่าเฮาเฮ็ด
เกิด
เราไปแก้ไขบ่ได้
บุญร่วมกันสร้างมาส่ำนั้นน่ะเนาะอืมเพิ่นก็
โดย
โดย
ถือบุญมาส่ำนั้น
นั่นแหละ
ถือบุญมาจำนั้น
เออเออ
นี่แต่ว่าเพิ่น
บุญร่วมกันจำนั้นนะ
แม่น
เบิดกรรมเท่านั้นแล้วว่าแบบ
เออ
แล้วเพิ่นถือมาจำนี้
นี้แหละ
เออ
อ่าเอาละ
มันเป็นจั่งใด
ไปไปทางไหนมันจังอิ่มแน่
บัดนี้พ่อพี่น้อง
เราก็ได้รบกวนเวลาเพิ่นหลายเติบแล้วเนาะ
ก็ ได้โอ้ลมกับเพิ่นก็เฮิงเติบเนาะสาวสว่าง
แม่น
สิได้ขอตัวกลับแล้วบัดนี้เนาะ
อ่า สิได้หาขอตัวกลับแล้วบัดนี้เนาะอ่าก็
โดย
โดย
อ่าสิขอ
อยู่ดีแฮง
อ่าสิให้ทางเอื้อยหรือว่าแม่อ่าสบายดีแหน่เด้อ
สบายดี
ไป
สบายดี
สบายดี
อ่า
อยู่ดีแฮ
เบิดสุผู้สุคนเนาะ
ง
โดย
เออให้ร่ำให้รวยไม่ช่วยเจือให้ได้เงินคำเรื่อย
อ่า
โดย สาธุเนาะ
สาธุเนาะอ่ะ
โดย
ทุกยาก
อ่ะไปแล้วเพื่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปใหม่
โอเคเนาะทุกคนตอนนี้เราก็ได้ถามเพิ่นเป็นทีเรียบร้อยได้โอ้เลยลมน้ำเพิ่นเป็นทีเรียบร้อยเนาะโดย อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ทางว่าผิดพลาดประการใดก็ไม่สมหวังต้องกราบขอโทษขออภัยน้ำลายเด้อเนาะอ่าเพิ่นก็โศกเศร้าเสียใจหลายเนาะบ่คิดบ่ฝันว่าสิเกิดแบบนี้พันนะโดยแต่จังใดก็ตามเนาะเป็นกำลังใจให้เพิ่นสู้ๆต่อไปเนาะบ่มีใครอยากให้มันเกิดเนาะทุกคน โดยสำหรับคลิปนี้ก็แม่สมหวังที่ได้ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แม่สมหวังก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบ๊ายบาย.